สวัสดีครับลุงพร Channel นะครับ วันนี้เรามาพบกับ คลิปนี้จะทำอะไรกินดี
ยำค่ะยำแซ่บ
ยำแซ่บเนาะยำรวมเนาะโอเค
ใช่ใช่ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ผมจะให้ทางแม่บ้านของผมเป็นคนทำเองนะครับ ได้ต้มน้ำดิ
เปิดน้ำเลย
เปิดน้ำเปิดน้ำ โอเค
เรามาทำน้ำยำก่อนดีกว่า
เอาเลยทำน้ำยำเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ยำแซ่บก็ต้องพริก พริกคือยำแซ่บใส่เยอะๆพริกจินดาค่ะ
พริกอะไรเนี่ย โอเคเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดแต่ไม่มากนะคะ
เผ็ดแซ่บนะ โอเค
เสร็จแล้ว
อะไรอีกครับ
อันนี้คือน้ำตาลค่ะแต่เป็นน้ำตาลปี๊บ
ไม่ใช่น้ำปลานะ
ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ
โอเค
เคี่ยว
โอเค ไม่เอาหวานมากนะ
ไม่หวานค่ะ
โอเค นี่อะไรเนี่ย น้ำปลาตาเถียงนาน้อย
น้ำปลา
ไม่มียี่ห้อ หาผู้สนับสนุน เอาพอดีพอดีนะ
น้ำปลาแล้วอันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ
เพิ่มรสชาตินัวๆใช่ค่ะ
อ๋อแบบอีสาน โอเคได้ได้ได้ โอเคโอเค
ใส่เยอะก็ลำอร่อย
ลำขนาดเนาะ
ลำขนาด
โอเคตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ
อ่า
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเวอร์ นี่ใส่อันนี้ใส่มาม่าด้วยเหรอ
ใส่ รวมคือใส่ทุกอย่างที่มีในบ้าน
อ๋อ โอเคน้ำเดือดละ เดือดเยอะไปป่ะ หรือพอดีละ
พอดีแล้วค่ะ
น้ำมันไม่เดือดละ มันไม่โมโหละ
รอแป๊บนึง
โอเคเราได้ โอ้หอมเนาะ ว้าวไม่ต้องใส่นี่ก็อร่อยได้มั้ยกินนี้ได้มั้ย
ได้
ยำแซ่บยำรวมเนาะ โอเค เอาลวกมาเดี๋ยวคนให้ สูตรนี้มีวุ้นเส้นไหม
ไม่มีค่ะเราใส่มาม่าแล้วเอ้ยไม่ใช่ใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเค แต่พูดไปแล้วล่ะไม่เป็นไร
อ๋อเอาออก
เห็นไหม โอ้มีกุ้งด้วย มีปลาหมึกด้วย อ๋อยำรวมเนาะ เปิดไฟให้แรงๆนะ
หม้อน่ารักนะ
อืม
หม้อน่ารักมาก
อืม
เขาบอกว่าจับฉลากได้
เหรอ โอ้แม่ค้าทำเบาๆหน่อย น้ำร่วงลงข้างแล้ว อันนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใส่หมดเลยไม่ได้
หม้อมันเล็ก
เดี๋ยวลองชิมก่อนเนาะ
ยังไม่ได้ใส่มะนาวเลย
เอา
ได้ชิมได้
อืม ก็กินได้ มันร้อนหน่อย โอเคมา ด้ามมันยาวไปไหม
ใส่ไอ้นี้ไว้ เพราะว่ามันจะเดือดช้า ขอได้ไหมคะ
เอาเลยครับ
ใส่มะนาว
มันโมโหช้าใช่ไหม
ใช่ นี่
เดี๋ยวขอเป็นผู้นั่งรอกินได้ไหม
หอมไหม
กินเปลือกมะนาวด้วยเหรอ
เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ เมื่อกี้ชิมแล้วเป็นรสชาติอะไรบ้าง
อ๋อมันได้แต่เค็มอย่างเดียว
ก็บอกยังไม่ได้ใส่มะนาว
ขอมาดูใกล้ๆหน่อย
อืม ขอ หน่อย
โอ้โหน่าอร่อย อันนี้เขาใส่ต้นหอมไหม
ต้นหอมจะไม่ได้ใส่ค่ะจะเป็นผักชีฝรั่ง
อ๋ออันนี้ใช่ไหมผักชีฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ผักชีไทยใส่ไม่ได้
ได้ถ้าคนชอบ
อืม
บะหมี่อันนี้จะแบบเส้นจะเหนียวนุ่มมาก
นะ
เฉพาะยี่ห้อนี้นะคะ นางเอกของเราปลาหมึกกับกุ้ง อันดับสุดท้าย อันนี้จะสุกเร็วเราเลยว่าไว้ที่หลัง
ลวกนานไหม
ไม่นานค่ะ เดี๋ยวรอให้มันสีมันเปลี่ยนสีสักนิดเดียว
มันจะสุกไปไหม
แป๊บเดียวค่ะ คนคนคนอันนี้ไว้ก่อน ก็รอกุ้งกับปลาหมึกเรา เขย่าเขย่าเขย่า
เอลไฮโล
อันนี้คือมีไม่เยอะ เหลือในตู้เย็นเท่าไหนเอามาใช้เท่านั้น
น้อยไปไหมเนี่ย
ก็ สำหรับ ก็ไม่น้อยนะ
ทานกี่คน
กี่คนไม่รู้
สี่ห้าคน
ให้เป็นสีสันเฉยๆ
นะ
ปิดไฟ ปึ๊บปึ๊บ นี่สวยงามไหมคะ
โอเค เดี๋ยวต้องลองชิม
ไม่นัวไม่นัว จริงเราเตรียมมาคือฉับพอดีเลย
แซ่บนัวไม่กลัวใคร
ใช่ สีน่ากลัว สีน่ากลัวมาก
เผ็ดไหมสิเผ็ดไหม
เผ็ด มันเป็นยำแซ่บต้องเผ็ดหน่อยค่ะ ชุบชุบจะชิมไหมคะตากล้อง
เอาเลยเดี๋ยวทำให้เสร็จเลยเดี๋ยวจะชิม โอ้
อืม โอเค
น่าอร่อยน่าอร่อยน่าอร่อย
นี่คือเสร็จแล้วค่ะ
เอาเลยครับ
จะใส่จานอะไรไหมหรือว่า
แต่งจานเลยแต่งจานเลย
โอเค
เอา ให้น่าทานนะ
แหมอยู่แล้ว แชวบ โอ้ยสวย สวยค่ะ ว้า ขอโทษค่ะ นี่
โอเคครับนี่คือหน้าตาของยำแซ่บนะครับยำรวม สูตรนี้ของเราจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะครับ
น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำตาลเคี่ยว
เพื่อความนัว อันนี้น้ำตาลที่เราใช้ ใช้น้ำตาลอะไรเนี่ย
น้ำตาลปี๊บค่ะ
อ๋อน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยวนะครับอันนี้ไม่ใช่น้ำปลานะครับน้ำตาลเคี่ยวนะครับ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
แซ่บนัวไม่กลัวใคร เดี๋ยว เราลองมาชิมกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ยำของเรามาชิมยำเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยลองดูสิเอาช้อนนี้เลย
โอ้ช้อนนี้
อันนี้แหละเรียกความแซ่บจากตรงนี้โอเค
โอ้ย
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยก็พูดได้ถ้าไม่อร่อยก็เงียบไว้นะคะ
โอเคโอเคได้ได้ได้
เพราะว่าทีหลังจะไม่ได้ทำให้กินอีกถ้าบ่น
อ้าว
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย สุดยอด
อร่อย
มีกุ้งนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ สุดยอด ถ้าบอกไม่อร่อยก็ไม่ได้กินครับเนาะ
ใช่
โอเค กุ้งก็อร่อย อร่อยนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยำแซ่บรัวนัวอะไรนะ ยำแซ่บรวม
ยำแซ่บรวมค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเราพูดผิดไปนิดหนึ่งโอเค
ทานนี้ไม่ต้องทานข้าวเย็นแล้วนะคะ
โอ้โหต้องยืนไหม
<laughs> ม้วนม้วนเอา โอ้โห ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวหมดทำให้ใหม่ค่ะ
เดี๋ยวเราขอน้ำหน่อย
อืม
ไม่ไหว ติดคอ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาจบคลิปนี้กันเลย ก็ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลุงพร Channel วันนี้เรา มาทำยำ อะไรนะ
ยำแซ่บค่ะ
อ๋อยำแซ่บรวม
ใช่
ครับ ก็อร่อยครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ